โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในของเว็บไซต์นะครับ เปิดบอทนะครับผม ก็สำหรับเว็บนี้นะครับเป็นอีกเว็บที่น่าเล่นนะครับแล้วอีกอย่างนะครับเว็บนี้จ่ายจริงนะครับผมก็ได้ทำการถอนมาแล้ว 2-3 รอบนะครับโดยเว็บนี้นะครับสายฟรีสามารถทำได้นะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสายฟรีจะแจก10 ดอลลาร์นะครับ บอทผมนะครับผมก็ได้ทำการเปิดบอทมาแล้วจำนวน13 วันนะฮะนี่เลยนะครับ นี่เลย13 วันนะฮะบอทนี้ผมซื้อในราคา100 เหรียญนะครับผมก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะ ผมก็ได้เปิดมาแล้ว13 วันนะครับบอทเจ้าตัวนี้นะครับจะมีอายุถึง30 วันนะครับ ส่วนสำหรับหลัง30 วันนะฮะ เราก็จะได้เงินคืนนะครับจำนวน 3,000 นะครับ คือในแต่ละวันนะครับมันจะปันผลกำไรให้เรานะครับนี่มาดูบอทของผมนะครับ ผมจะมีบอท100 เหรียญนะครับจำนวน1บอทนะครับมันจะปันผลให้เราวันละ1เหรียญหรือ2เหรียญนี่แหละนะครับพอครบ30 วัน100 เหรียญเราก็จะได้คืนนะครับส่วนบอทฟรีนะครับผมนี่บอทฟรีบอทนี้เป็นบอท10 เหรียญนะครับ จะเป็นบอทโบนัสนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันหลังจาก30 วันนะฮะมันจะได้คืนหรือเปล่านะครับหรือยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผม ก็ประวัติการถอนเงินผมนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะ ผมถอนไปแล้วที่2ยอดนะครับจำนวน455 บาทนะครับแล้วก็330 บาทก็ได้ชำระมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมถอนไปวันนี้นะครับจำนวน363 บาทนะครับก็รอเข้านะครับผมสรุปนะครับเว็บนี้เป็นเว็บที่ น่าเล่นอีกเว็บหนึ่งนะครับเป็นเว็บปล่อยบอทรับ กำไรระยะยาวนะครับสำหรับใครที่ชอบปล่อยบอทนะครับลงทุนครั้งเดียวแล้วเราก็สามารถได้รับเงินตลอดเวลาเลยนะครับผมก็จะมีบอทให้เราเลือกนะครับว่าเพื่อนชอบตรงไหนนะครับ โอเค ส่วนวิธีเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะ สอนอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเล่นยังไงโอเคเพื่อนๆก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับผม เว็บไซต์หาเงินนะครับโดย การเปิดบอทนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำการเปิดบอทไปที่100เหรียญนะครับนี่เลยนะครับการทำงานของผมนะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่2บอทนะครับตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับผมก็มีบอทสายฟรีนะครับจำนวน10เหรียญแล้วก็100เหรียญนะครับส่วนสำหรับอันนี้ จะเป็นโบนัสการสมัครสมาชิกฟรีนะครับจะแจกอยู่10เหรียญนะครับ10เหรียญเท่ากับเงิน300บาทเลยนะครับผมโอเคเราไปดูรายได้ของผมนะครับตอนนี้รายได้ทั้งหมดของผมนะครับมีอยู่ที่ 2.5 ดอลลาร์นะครับผม เว็บนี้นะครับเป็นเว็บการซื้อบอทนะครับปันผลกำไรระยะยาวนะครับผมก็คือ การปันผลมันน้อยนะครับก็คือเว็บแนวนี้นะครับจะเปิดนานนะครับส่วนเว็บไหนนะครับที่กำไรมันเยอะๆนะครับผมมันเวอร์ๆนะครับอันนั้นแหละคือโอกาสบินมันเยอะนะครับผม โอเคเรามาดูรายได้ของผมนะครับรายได้ ของผมนะครับผมนี่ บันทึกรายได้นะครับ มันก็จะมีบอกเลยนะครับ แต่ละวันนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ อันนี้เราจะได้ทุกนาทีเลยนะครับผม ก็คือมันจะปันผลให้เราทุกนาทีเลยนะครับ การลงทุนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ สอนเพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าเว็บไซต์นี้ทำงานยังไงนะครับผมโอเคสำหรับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่ น่าเล่นอีกเว็บหนึ่งนะครับเป็นเว็บลงทุนระยะยาวนะครับใครที่ชอบสายลงทุนนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมโอเคเพื่อนๆก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องหาเงินเสริมที่บ้านได้ง่ายๆนะครับวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ใหม่มาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆสมัครสมาชิกเข้ามานะครับจะได้รับเงินทันทีนะครับผมในระบบนะครับจำนวน10ดอลลาร์เลยนะครับนี่เลย10ดอลลาร์นะครับผมก็10ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300บาทเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราจะทำงานได้30วันเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ที่ คลิกลิงก์ผมสมัครเข้ามานะครับจะได้รับเงินจำนวน10ดอลลาร์เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับมือใหม่นะฮะนี่กดเข้ามานะครับส่วนลิงก์สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปวิธีการสมัครเลยนะครับนะครับพอเพื่อนๆนะครับคลิกลิงก์เข้ามาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยนะช่องแรกนะครับให้เพื่อนๆใส่ ชื่อผู้ใช้เรานะครับผมเป็นชื่อนามแฝงนะครับใส่เป็นอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับในส่วนของช่องที่2นะครับใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราพอเบอร์โทรศัพท์เสร็จก็ทำการยืนยันรหัส OTP นะฮะแล้วก็จะมีรหัส OTP ส่งมาให้เพื่อนๆตรงนี้เลยแล้วก็กรอกลงไปเลยนะครับ แล้วก็2ช่องนี้ก็จะเป็นใส่รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะฮะ แล้วทำการกดลงทะเบียนไปเลยนะครับ โอเคสมัครง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนๆพอเราสมัครเสร็จนะครับมันก็จะดีดมาที่หน้าต่างแรกแบบนี้เลยนะครับ ดีดมาอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนสำหรับเว็บนี้นะครับมันทำงานยังไงก็คือเว็บนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ลงทุนนะครับผมบอกเพื่อนๆไปก่อนนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ลงทุนนะครับเป็นเว็บไซต์ที่เราทำการซื้อบอทในเว็บนะครับพอซื้อบอทในเว็บนะฮะมันก็จะปันผลกำไรให้กับเราเลยนะครับ โอเคเนี่ยครับสำหรับสายฟรีนะครับที่ผมพูดไว้นะครับพอเพื่อนๆลากมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมมันจะบอกว่าสวัสดิการสำหรับมือใหม่นะครับค่าใช้จ่าย0 บาทนะฮะเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับการลงทุนครั้งแรกนะครับปึ๊บ เนี่ยครับมันก็จะแจก10เหรียญนะครับ อายุใช้งานของอันนี้จะอยู่ที่30วันนะครับนี่มันก็จะบอกไว้ว่าเนี่ยการอธิบายต่างๆเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับโดยค่าชำระจะอยู่0 บาทนะครับเพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับผม1ตัวฟึบ ก็จะบอกว่าการสั่งซื้อสำเร็จนะครับนี่คือตอนนี้เราก็ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะเราจะเข้ามาดูบอทของเรายังไงนะครับ บอทเพื่อนๆนะครับให้เข้ามาที่รูปคนนะครับนี่รูปคนเลยนะฮะรูปคนก็คือฟังก์ชันที่4นะครับเข้ามาดูบอทของเรา ฟึบ แล้วก็มาดูที่รายการบอทของเรานะครับผมนี่รายการของฉัน นะครับฟึบ พอเข้ามาเสร็จตอนนี้นะครับบอทของเรายังไม่ทำงานนะครับผมนี่มันก็จะบอกว่ายังไม่ได้ใช้งานนะฮะเพื่อนๆต้องกดเข้ามาตรงคำว่า start นะครับเพื่อเริ่มให้บอทมันทำงานนะครับนี่เราก็ได้บอทในราคา10เหรียญนะครับมันก็จะมีวันที่ได้รับนะครับก็คือเพื่อนๆนับไปประมาณ30วันเลยนะครับแล้วกด start บอทไปเลยฟึบเรียบร้อยขึ้นสีดำๆอย่างนี้คือบอทของเราทำงานแล้วนะครับนี่เลยนะฮะมันก็จะบอกวันหมด ไหนวะ วันที่ได้รับบอทนะครับยังไม่มีบอกอายุนะครับเพื่อนๆก็คำนวณเอา นะครับคือผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจำนวนบอท10เหรียญนี่ เราจะได้กี่บาทนะครับ ก็คือในส่วนของนี้หยุดชั่วคราวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดหยุดนะครับปล่อยให้มันทำงานไปเลยนะครับอันนี้ขายแล้วนะครับทีนี้ บัญชีธนาคารนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาผูกได้นะครับว่าเพื่อนใช้ธนาคารอะไรนะครับผมกดเข้าไปเลย นะครับแล้วกดมาที่บน ขวาสุดนะครับที่เขียนว่าเพิ่มนะฮะ นี่ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นบัญชีธนาคารดีกว่าง่ายกว่านะครับบัญชีพวกนั้นไม่ต้องหรอกครับยากนี่บัญชีธนาคารแล้วก็ทำการกำหนดไปเลย นะครับ ใส่ชื่อ เลือกบัญชีธนาคารเพื่อนๆใช้อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็มีชื่อของเราภาษาอังกฤษเลขบัญชีข้างล่างนะครับไม่ต้องใส่นะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลก่อนละกันนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการผูกบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะบอกรายได้ของเรานะครับรายได้ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรายได้สะสมนะครับจากการทำงานของบอทเรานะครับนี่มันก็จะบอกไว้ว่าปัจจุบันคุณมีงานบอทอัตโนมัติอยู่1ครั้ง นะครับ ทีนี้นะครับเราต้องการทราบนะครับว่าเจ้าเว็บนี้นะครับมันถอนเงินขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงคำว่าหน้าแรกเลยนะครับนี้ที่เป็นรูปหนังสือนะครับกดเข้าไป แล้วลากลงมาข้างล่างนะครับลากลงมามันจะมีคำว่าถอนเงินอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับผม ฟึบ เนี่ยครับตอนนี้ผมมีรายได้สายฟรีนะครับอยู่ที่ 0.001 088 ดอลลาร์นะครับก็คือสำหรับเว็บนี้นะครับมันตีสกุลเงินเป็นดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เท่ากับ33บาทเลยนะฮะ การถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยครับการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับโดยค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 2.5% นะครับ ก็ประมาณหักค่าธรรมเนียมก็แค่ไม่กี่บาทนะครับกดยืนยันนะครับก็คือเราต้องให้ดอลลาร์เราอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ยอดเงินดอลลาร์ของเราต้องปรากฏอยู่ข้างหน้านี้นะครับให้เป็น10ดอลลาร์นะครับถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรี เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องสายลงทุนนะครับ สายลงทุนนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ระดับมั้งมี 1มี 2 3 4 5 นะครับผมโดยลำดับที่1นะครับจะลงทุนอยู่ที่ประมาณ 30 เหรียญนะครับราคาบอทที่ 2 เหรียญทุนที่ 30 นะครับ แล้วก็จะมีประมาณนี้ก็คือบอทตัวนี้นะครับคือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ รับกำไรยาวๆเลยนะครับ จำนวน 30 วันนะครับ ก็มี 3 4 5 นะครับผมเรามาดูที่ระดับที่100 เหรียญนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะลงที่ 100 เหรียญไปเลยแล้วกันนะครับ 3,000 บาทนะครับเราทำการซื้อบอท เราก็ต้องซื้อบอทในราคา 5 เหรียญนะครับใน 150 บาทเลยนะครับ เพื่อนๆพอเข้าใจไหมครับก็คือ ราคาที่เราจะซื้อบอทเลเวลแรกนะครับผมเราจะเสีย2เหรียญนะครับส่วนบอทจริงๆนะครับเราจะซื้อที่ 30 เหรียญนะครับก็เสีย2ต่อนะครับผมก็2ต่อก็ลองดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อบอทในราคา 5 เหรียญ ละกันชำระ 5 เหรียญยอดเงินคงเหลือไม่พอนะครับทีนี้เราต้องไปทำการเติมเงินเข้ามานะครับฟึบ เดี๋ยวเติมเงินมาที่ หน้าแรกนะครับนี่เลยเขียนตรงนี้เลยเติมเงินนะครับผมเดี๋ยวผมเติมเงินเลย เลือกจำนวนที่จะเติม นะครับมันก็จะบอกไว้ว่าอัตราการเติมเงินอยู่ที่33เหรียญต่อดอลลาร์นะครับ 1,500 โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นเลเวลแรกนะครับผมเลเวลแรกก็ประมาณ10เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ นี่สำหรับเลเวลแรกนะครับจะอยู่ที่32เหรียญนะครับก็คือมันคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามเลเวลเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะเติมเลเวลที่2เลยแล้วกันในราคา 3,500 นะครับโดยการเติมเข้ากับบัญชีธนาคารเราเลยนะครับ โอเคสำหรับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บลงทุนนะครับผมคลิปนี้ผมสอนอย่างละเอียดนะครับก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเติมเงินเลย นะครับ โอเคในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการฝากเงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็เอาสมุดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการส่งไปเลยนะครับผมฝาก จำนวนเงิน 3,500 บาทนะครับเราจะได้เหรียญมาที่106 เหรียญนะครับก็ประมาณเรากดส่งไปเลยนะครับแล้วก็รอเงินเข้านะครับผม โอเคอันนี้ผมไม่ใช่หน้าม้านะครับผมเป็นนักลงทุนนะครับผมก็ลงทุนสดๆเลยนะครับสาเหตุที่ผมลงทุนเพราะว่าผมก็อยากได้เงินนะฮะและอีกอย่างนะครับเว็บไซต์นี้มันก็เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองก็ใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความเสี่ยงนะครับส่วนผมพร้อมนะครับโอเคแต่ถ้ามันจ่ายดีนะครับผมก็จะลงทุนเพิ่มไปอีกนะครับอันนี้ผมแค่ทดลองนะครับจำนวน100เหรียญนะครับในส่วนต่อไปผมจะลงในราคา500เหรียญก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็รอเงินเข้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่านะครับตอนนี้เวลา 9:42 น.นะครับโอเคเดี๋ยวมารอตอนเงินเข้านะครับ โอเคครับยอดเงินก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน106เหรียญนะครับก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเติมเงินไปเมื่อ 10 นาฬิกา ไม่ใช่ 9:42 น.ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เงินก็เข้ามานะครับผมนี่เรามาดูที่ประวัติการเติมเงินผมได้เลยนะครับว่าผมได้ทำการฝากเงินเข้ามาจริงนะครับ คือคลิปมันนานไปนะครับผมก็เลยกด stop ไปแล้วเริ่มใหม่นะฮะเนี่ยครับนี่ผมก็ทำการฝากสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 3,500 บาทเลยนะครับ ทีนี้นะฮะเราจะมาทำการเปิดบอทนะครับรายได้ทั้งหมดผมก็จะมีอยู่ที่นี่แค่นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายได้ฟรีนะครับผมโดยบอทของผมนะครับทำการเปิดอยู่นะครับเนี่ย10 เหรียญนะฮะทีนี้ผมจะมาทำการซื้อบอทนะครับในราคา100 เหรียญนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของผมนะครับ ผมจะซื้อในเลเวล2นะครับจำนวน ราคาบอทจะอยู่ที่5เหรียญนะครับราคาเปิดอยู่100ผมจะทำการซื้อบอททำการชำระเลยนะครับฟึบ เรียบร้อย ผมชำระเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็เข้ากดมาที่เมนูของเรานะครับตรงนี้เลยนะฮะนี่เมนูฟึบ แล้วก็มาดูที่รายการบอทของฉันกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการทำงานมันไม่ยากเลยนะครับ คือบอทตัวนี้เราสามารถขายคืนก็ได้นะครับนี่ขายคืนนะครับก็คือเราไม่อยากได้นะครับอย่างเช่นว่าเราซื้อผิดนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทบอทนะครับสตาร์ทบอทจะใช้เงิน100เหรียญในการสตาร์ทนะครับ ผมก็จะกดสตาร์ทเลยนะครับฟึบ เรียบร้อยผมก็ทำการสตาร์ทแล้วนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูรายได้ของเรานะครับ เดี๋ยวรายได้ของเราจะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ากำไรมันจะเด้งเท่าไหร่นะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้คำนวณดูนะครับว่าอัตราการจ่ายมันจ่ายยังไงนะครับ มันไม่บอกรายละเอียดนะฮะ ก็มาลองลุ้นกันแต่ที่แน่ๆที่ผมรู้นะครับเพราะว่ามันบอกว่าระยะเวลาปันผลทั้งหมดประมาณ30วันนะครับ ก็คือ มันจะปั่นทุกชั่วโมงมั้งครับเพราะว่ารายได้มันขึ้นมาตลอดนะครับถ้ารายได้เราครบ10เหรียญนะครับนี่เพื่อนๆจะงงหน่อยนะครับเพราะว่าผมกดไปกดมานะครับ ก็คือเพื่อนๆลงทุนนะครับ รายได้มันจะปันผลให้เราตลอดนะครับพอเพื่อนๆครบ10เหรียญนะครับเพื่อนๆก็มาสามารถกดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับก็คือ น่าจะปันผลทุกนาทีหรือทุกเท่าไหร่แหละผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมดูจากรายได้นะครับว่ามันมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับก็ ลงทุนเยอะเราก็ได้เงินเยอะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาข้อมูลก่อนมาลงทุนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมมาทำการลงทุนนะครับจำนวน 3,000 กว่าบาทนะครับ ถ้ามันจ่ายจริงหรือยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดถูกใจนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ รีบมาติดตามเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ